ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะพัฒนาความเป็นคนใหม่ในตัวคุณ ไม่พูดนานจนลืม <laughs> จะลืม
<laughs> ลืม tagline
จะลืมทางเข้ารายการไปแล้วพระเจ้า
มาเดี๋ยวผมพูดแทนไหม
อ่าพูดสิอ่ะปั้นเงินอ้าวคนรู้เลยว่ามีมีโอ้โหปั้น
อ้าวรู้
เธอไม่เซอร์ไพรส์คนดูเลยอ่ะ
มันเป็นถือว่าแค่มีเสียงผมขึ้นมาผมว่ามันก็คือการเซอร์ไพรส์แล้วเว้ย
อ้าวเหรอโอเคอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองพูดสิ
อ่ะ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณครับ
เฮ้ยกูจำไม่ได้จริงๆมึงเชื่อป่ะ
ใช่ไหม พี่พี่อันนี้จริงๆอ่ะ
เออจำไม่ได้จริงๆอ่ะ
เย้ ครับ
นะครับเราไม่ได้คุยกันนานมาก
เออ
หลายคนบอกมึงกลับมาทุกครั้งมึงขายของอ่ะก็จริง
ก็ใช่
เพราะว่า
ไม่สปอนเซอร์เข้าก็มาขายอะไรสักอย่าง
มาขายของอ่ะวันนี้นะครับก็ชวนป้านมาจริงๆเนี่ยแอบกระซิบก่อนว่าเดี๋ยวลงทุนศาสตร์
อืม
PODCAST จะไปปิด episode ที่ตอนที่ห้าร้อยนะครับแล้วปีหน้าเรามีโปรเจกต์สนุกๆนะครับร่วมกับนายปั้นเงินนะใครสนใจติดตามกันที่
อืม อ่า อ่าตึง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 
YouTube ลงทุนศาสตร์ ตึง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 นะครับก็คือเดี๋ยวจะปั้นจะแก้ผ้านะครับโชว์ลง YouTube
ครับ ไม่ ไม่ไม่เราเรียก
นะครับแล้วเปิด Account OnlyFans
เออดีไหม
หลายคนบอกกูฟังมึงมาหลายนาทีไม่มีอะไรเลยครับนะอ่ะ
อ่า
ปั้นวันนี้เรามาคุยเรื่องการเกษียณครับ
ครับ อ่า
อันนี้เราเล่าดีกว่าเพราะว่าปั้นหายหายจากรายการเราไปนาน
ครับ ครับไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เจ็บป่วยอะไรนะ
เนาะ อันนี้คือตายอันนี้คือวิญญาณที่นั่งคุยอยู่
อันนี้เป็นผีมาพูดไม่ใช่ก็
เออจริงๆเราเราแยกกันไปใช้ชีวิตประมาณหนึ่งถ้าพูดจากช่วงที่
โอ้
ต้องพูดว่าเราทำงานกันช่วงนั้นเราอัดรายการกันถี่มากเออคุยกันในบ้านเงินเนอะเราออกกันทุกอาทิตย์เนอะจน
คุยหุ้นกับนายปั้นเงินเออเออ อืม
จนช่วงนึงเราก็เหนื่อยมากแล้วก็ขอพักไปใช้ชีวิต
แยกย้ายกันไปเติบโต
ผมไปเขียนหนังสือ
ครับ
อ่ะก็ช่วงนี้ก็ยอมรับว่าเริ่มเบื่อเขียนหนังสืออีกแล้วกูจะกลับมาทำหุ้นต่อแล้วอ่ะปั้นไปทำอะไรมาบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
เออเออเออ ฮะ ของผมเนี่ยหลังจากที่ไม่ได้ทำลงทุนศาสตร์ PODCAST ผมก็คิดถึงรายการนี้มาตลอด
อ่า แหล่ครับแหล่เลียนลิ้นชุ่มแล้วครับอ่ะ
แทบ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  เออครับก็ไปเขียนหนังสือจริงๆผมจะบอกว่าเขียนหนังสือเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ที่เขียนไว้นานมากแล้วเออแต่ว่าไม่ได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนเลยเป็นหนังสือเกี่ยวกับืการเกษียณ
เขียนหนังสือ อ ม อืม
นะครับอ่าอันนี้ติดไว้ก่อนเพราะว่าคนฟังรู้แล้วว่าเดี๋ยวมึงมาขายของเกี่ยวกับการเกษียณแน่ๆ
อืม เนี่ยเรา spoil คนเขาก็เบื่อเราเราเขารู้มาเลยจะต้องซื้ออะไรกำเงินมือสั่นแล้วอ่ะ
เออ อ่ะ
ไปจัดพอดแคสต์ด้วย
อีกอันนึงไปจัด PODCAST นี่ไง Money Armageddon ตอนนี้จะบอกว่าคำว่านี่ไงคือเรากำลังใช้ห้องอัดของ Salmon Podcast อยู่
หลายคนบอกมึง tie-in หลายอย่างมากมึงไม่เลือกเลย
เออ ฮะก็มีทำรายการ
นะครับ
Money Armageddon กับ Salmon Podcast นะครับก็ขึ้นไปสามซีซั่นแล้วผมเชื่อว่าเทปนี้
เออ
on น่าจะสามซีซั่นแล้ว
อันนี้อันนี้แชร์ในฐานะลงทุนศาสตร์เนอะว่าเฮ้ย
ครับ
เห็นปั้นไม่ทำแล้วรู้สึกว่าปั้นมีความสุข อันนี้อันนี้แชร์ในฐานะเพื่อนพี่น้องเนอะ
อืม ก็คือ มีความสุขกว่าที่ทำลงทุนศาสตร์ PODCAST
มันมาทำลงทุนศาสตร์มึงดูหน้ามึงเครียดมาก
<laughs> ไม่ใช่
อ่านะเอ้ยจริงๆเรารู้สึกว่า
อืมอืม
ลองจริงๆนะอันนี้คุยในฐานะแบบเอ้ยอยู่มาห้าร้อย episode แล้วมันไม่มีใครไม่รู้สันดานเนอะ
อ่าอ่า
ก็เฮ้ยจริงๆเราว่าปั้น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 กับเราเนอะเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนกันคือชอบเล่าเรื่อง
อืมอืม อืมอืม ครับ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าไปเล่ากับแซลมอนเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวกว่าเยอะ
<laughs>
<laughs> มีเนื้อมีหนังให้จับต้องได้นะครับก็ก็ชวนไปฟังกันนะครับว่าเออมันเนี่ยอาร์มาเกดดอนก็เป็นเชื่อว่าเป็นอีกซีรีส์นึงที่มีประโยชน์มากๆนะครับแล้วก็เออ
เออเออเออ ครับผม อืม ครับ
เดี๋ยวก็จะมีออกมาใหม่
อืมมีมีหลายๆซีซั่น
ที่ มีหลายซีซั่นแล้วก็อาจจะมีผลงานออกมาใหม่ก็เราเป็นนักเล่าเรื่องเราสนุกการเล่าเรื่องแหละอ่ะ
อืม ใช่
วันนี้เราอยากถามปั้นนิดนึงครับว่า
อ่า
เอออ่ะชีวิต เห็นภาพตัวเองตอนเกษียณไหม
เห็น เห็นภาพตัวเองตอนเกษียณแต่ว่าภาพตัวเองตอนเกษียณมันเปลี่ยนไปตลอดครับ
หรอ
อืม
เออน่าสนใจนะน่าสนใจ
คือคือคือผมอะเป็นคนที่ไม่ได้คือคือไม่ได้มีมีความพร้อมที่จะเกษียณตั้งแต่แรกก็สร้างแผนการเกษียณขึ้นมาด้วยตัวเองโดยที่ว่า แต่ก่อนน่ะเคยมีความคิดว่าเกษียณเราอยากจะอยู่สบายๆเราอยากจะมีอ่าคนที่คอยดูแลเราเราอยากจะมีครอบครัวเราอยากจะมีลูกเราอยากจะมีอะไรอย่างนี้โดยที่ก็
เธอเคยอยากมีลูกด้วยเหรอ
เคยเคยมีเคยอยากเคยคิดอยากจะมีลูก
อ๋อ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าพอมันเป็นความคิดอย่างนั้นพอเราลองมานั่งวางแผนวางแผนเกษียณวางแผนชีวิตดูมันทำให้รู้ว่าเฮ้ย
อ่า
มันเหนื่อยเหมือนกันนะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือที่ว่าพอตอนนั้นอ่ะอ่าเป็นช่วงที่ผมมาเริ่มต้นวางแผนเกษียณตั้งแต่ช่วงที่ยังไม่เจอกับแฟนคนปัจจุบัน
อืมสิบห้าคนที่แล้ว
เออ เออประมาณคนที่สิบห้า <laughs> ไม่ใช่ก็ประมาณประมาณช่วงหนึ่งเคยเคยมีคิดว่าวางแผนเกษียณเป็นยังไงก็คือคิดว่าอยากจะใช้ชีวิตในบ้านใหญ่ในบ้านหรูอะไรอย่างนี้แต่พอมาเป็นโสดอ่ะพอเลิกกับแฟนคนเก่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะใช้ชีวิตโสดตอนเป็นโสดมันก็ดีก็ปรับแผนการเกษียณให้มาเป็นชีวิตคนโสด
อืม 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 อืม
ระหว่างที่โสดก็ไปมีการท่องเที่ยวมีมีการไปพบเจอโลกมากมาย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะแผนที่เราเคยวางวางไว้ว่าวาดฝันไว้ว่าเฮ้ยมันน่าจะสวยหรูมันน่าจะอยู่ในบ้านหรูมีรถคันแพงๆขับอย่างเงี้ยความฝันนั้นอ่ะมันกลายเป็นว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตเราอ่ะมันเรารู้สึกว่าเราแค่อยากมีแบบนั้นในช่วงหนึ่งที่เราคบคนคนหนึ่งอยู่แต่พอเรากลับมาเป็นโสดแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
เราได้อยู่กับตัวเองได้คุยกับตัวเองมากขึ้นได้เดินทางท่องเที่ยวได้รู้สึกว่าอันเนี้ยคือความสุขที่เราคิดว่ามันคือสิ่งที่เป็นตัวตนเราจริงๆผมปรับการเกษียณหมดเลยปรับแผนที่ว่าเราจะต้องมีเงินเพื่อใช้สำหรับซื้อบ้าน ราคาเป็นสิบล้านยี่สิบล้านเราจะต้องมีเงิน มีเงินสำหรับซื้อรถคันแพงๆเราจะต้องมีเงินสำหรับ ใช้วางแผนการเกษียณอ่าวางแผนการศึกษาลูกแล้วแล้วก็วางแผนการเกษียณตัวเองตรงนี้มันปรับหมดเลยมันเลยกลายเป็นว่าพอเรามาลองดูตัวเองแล้วว่าความสุขของเรามันไม่ได้ไซส์ใหญ่หมายถึงขนาดจำนวนเงินมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเออเรามีชีวิตแบบที่เราอยากมีได้
แปลว่านี้พูดถึงตอนโสด
ใช่นี่พูดถึงตอนโสด
ซึ่งตอนนี้
ซึ่งตอนนี้ก็กลับมามีแฟนและ
แล้วเปลี่ยนอีกไหม
เปลี่ยนอีกตรงที่ว่าแฟนคนนี้
เปลี่ยนอีก
ผมรู้สึกว่ามีความใกล้เคียงกับ สิ่งที่ผมเคยคิดว่ามันเป็นความสุขของผมมากขึ้นก็ล่าสุดก็คือขอแฟนแต่งงานไปแล้ว
กูจะอ้วกมากเลย ขอขออภัยคนโสดแบบ คัน <laughs> อยากเตะด้านหน้า
อ่ะ อ่ะไม่คือคือจะบอกว่า
อ่ะ โอ้เทปนี้เซ็นเซอร์เยอะมากเลยคนตัดต้องด่ากูได้เลยอ่ะ
ไม่ไม่มีเซนเตอร์
อ่ะอ่ะโอเคโอเคอ่ะต่ออ่ะ
อ่ะ ก็นั่นแหละก็รู้สึกว่าความสุขความสุขของเรามันมันเข้ากับคนนี้ได้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องไปขยายอะไรเพื่อเพื่อต้องไปตามเขามากเออกลับกันมันกลายเป็นชีวิตชีวิตการเกษียณที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะกลมกล่อมแล้วก็อยู่ด้วยกันไปได้นานๆอืม
อืม วันนี้ ชีวิตวันนี้
อืม
ถ้าเทียบกับชีวิตเกษียณที่คาดหวังอะเหมือนหรือต่างกันสักกี่เปอร์เซ็นต์
หุ้ยผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมือน
เหมือนเหมือนเหมือนที่คิดไว้
นี่คือชีวิตอ่ะสมมติเกษียณอ่ะพรุ่งนี้เกษียณแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม
อ่า อ่า วันนี้เลยก็ก็คือแบบแบบนี้เลยอ่าอาจจะไม่เหมือนตรงที่ว่าผมยังอยากผมยังอยากคิดว่าแผนการสุดท้ายของผมอะ
อืม
อยากคือถ้าสมมติเกษียณวันเนี้ยถามว่าอยู่บ้านตรงนี้ได้ไหมอยู่ได้อยู่ด้วยกันได้
อืม อืม
แต่ว่าถ้าถามว่าอยากจะอยู่ที่ไหนทุกวันนี้ผมยังมองต่างจังหวัด อ่าในประเทศไทยอย่างเงี้ยเป็นหลักมากกว่า
อืม อืม
เออว่าเฮ้ยเราอยากจะเราอยากจะออกไปใช้ชีวิตเงียบๆแบบเกษียณเงียบๆอะไรอย่างงี้ไม่ต้องมีลูกมาดูแลเราก็ได้อะไรอย่างงี้
อืม
นะฮะก็ก็อาจจะอยากเปลี่ยนสถานที่แต่ถามว่าเปลี่ยนสถานที่เราใช้ชีวิตแบบเดิมไหมก็คงแบบเดิมแต่ต้องให้คำว่าแต่ไว้ก่อนว่า วันเนี้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคตในอนาคตผมอาจจะ
อืม
พบเจอรูปแบบชีวิตอีกแบบหนึ่งที่จะดีขึ้นหรือจะแย่ลงก็ไม่รู้แผนการเกษียณก็อาจจะเปลี่ยนไปอีกเหมือนกันอืม
ซึ่ง ถ้าถ้าเอาความเหมือนเลยนะก็ก็ตอบได้ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือทุกวันนี้ก็เป็นร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เกษียณเหมือนกัน
อืม อืมอืมอืม
เรามีชีวิตแบบนี้เชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ก็อาจจะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกษียณไปแล้วนะครับ
อืมอืม
ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ปั้นตอนนี้อายุเท่าไหร่
สามสิบสอง
สามสิบสองผมสามสิบสามเนอะก็คือการลงทุน
อืม
วันนี้เราก็เลยอยากจะแชร์ว่า จริงๆแล้ว เออชีวิตที่มันมาถึงจุดที่เราคิดว่าเรามี financial freedom แล้วแหละ
อืมอืมอืม
แต่มากน้อยแต่ละคนไม่เหมือนกันเนอะผมอาจจะได้เดือนละ
อ่าใช่
สามหมื่น ผมก็ freedom แล้วหลายคนอาจจะต้อง
อืมอืมอืม
สามแสน ก็แล้วแต่คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืมอืม
ดังนั้น process
อืม
ของวันนั้นจนถึงวันนี้ ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นลงทุนจนถึงมาวันที่คิดว่าตัวเองเกษียณได้แล้วเนี่ย
อืม
เราลงทุนยังไง แล้วหลังจากวันนี้ไปถึง
อืม
the last of our life เนี่ย
อืมอืมอืม
จะลงทุนยังไง
ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่จะวางแผนเกษียณมันต้องมีการกำหนด
อืม
กองทุนหมายถึงว่าจำนวนเงินเป้าหมายที่เราคิดว่าเราจะใช้ก่อน
อืม
พอตอนตอนที่เราเคยเราเคยมีภาพยิ่งใหญ่อะจำนวนเงินอะมันมหาศาลแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นการเหนื่อยมากในระหว่างทางที่เราจะต้องทำแต่ว่าวันหนึ่งพอพอเราได้ค้นพบความสุขที่ว่าเอ้ยอันนี้มันคือความสุขเราจริงๆขนาดจำนวนเงินมันดันลดตามแล้วมันไม่ได้ทำให้ความสุขเราลดลงตรงเนี้ยผมก็รู้สึกว่าโอเค
อืม
ตัว sizing มัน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 ลดลงเยอะนะแต่ว่าไอตัวของวิธีการลงทุนอ่ะมันยังเหมือนเดิม แต่เรื่องเรื่องการลงทุนของผมเนี่ยมันมีการจัดพอร์ตโดยหลักๆอ่ะมันจะพอกำหนดพอกำหนดจำนวนก้อนสำหรับเกษียณแล้วก็ปลายทางได้แล้วอ่ะ มันมีการวางแผนไปอย่างอื่นด้วยเพราะต้องบอกว่าวางแผนเกษียณอ่ะมันอาจจะเป็นเป้าหมายใหญ่ของชีวิตแต่ว่าในระหว่างทางมันมีเป้าหมายอื่นๆด้วยดังนั้นแล้วพอร์ตสำหรับการเกษียณคือพอร์ตหนึ่งพอร์ตสำหรับการซื้อบ้านต่างจังหวัดพอร์ตหนึ่งพอร์ตสำหรับการท่องเที่ยวมันก็พอร์ตหนึ่งเหมือนกันเออผมจะมีการแบ่งตรงนี้อย่างเป็นสัดเป็นส่วน ส่วนพอร์ตการเกษียณเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็นสอง สองแผนหลักแผนแรกเนี่ยจะเป็นพอร์ตเกษียณแบบมั่นคงมั่นคงในที่นี้คือเรามีการกระจายหมายถึงว่ารายได้สมมุติว่า รายได้เดือนนี้ผมได้มาประมาณ สองหมื่น อ่ะไม่ใช่รายได้เดือนนี้เงินออมเดือนนี้สมมติได้ได้มาประมาณ สองหมื่น สองหมื่น เนี่ยก็จะจัดสรรไปในกองทุนเพื่อการเกษียณแบบมั่นคงโดยที่จะมีการจัดสรรไปเลยว่าเราจะซื้อ passive fund แบบไหนเท่าไหร่อ่ะอาจจะเป็นกองอสังหา หุ้นต่างประเทศตราสารหนี้อะไรอย่างเงี้ยโดยที่จะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเลยว่า สองหมื่น เนี่ยจะกระจายไปลงเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะฮะอันเนี้ยทำเพื่ออย่างน้อยอ่ะถ้าอีกพอร์ตหนึ่งที่ผมกำลังจะพูดอ่ะมัน fail อย่างน้อยเรายังมีพอร์ตเนี้ยสำหรับการเกษียณของเราอยู่นะครับส่วนอีกพอร์ตหนึ่งคือพอร์ตสำหรับการเกษียณไวการเกษียณไวในที่นี้คือว่ามันเป็นเงินเติมที่แบบ
อืม
ถ้าสมมติว่าเราอยากเราอยากเกษียณเร็วเราอยากมีอิสรภาพทางการเงินเร็วอ่ะมันต้องมาเข้าพอร์ตนี้ได้เงินจากการทำ PODCAST ได้เงินจากฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยเอามาเติมพอร์ตนี้
ได้เงินจากการทำ PODCAST ด้วย
ได้
ฉันทำลงทุนศาสตร์มาจะห้าร้อยยังไม่ได้เงินเลยอ่ะได้บ้างได้บ้างได้บ้าง
<laughs> ได้ได้ได้
อีพี ได้มี
อ่า
สปอนเซอร์เข้าบ้างเล็กน้อย
หมายหมายหมายถึงว่าอ่าเป็นงานฟรีแลนซ์อะไรพวกเนี้ยไปไปบรรยายไปเป็นวิทยากรอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาเข้าพอร์ตนี้เพื่อที่จะแบบเติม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 แล้วก็ลงทุนในหุ้น
อืม ขิงมากอืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ
เพราะว่ามันมีอัตราเร่งที่สูง
ืม อืม
ถ้าเกิดว่าเราทำผลตอบแทนได้ดี นะฮะดังนั้นแล้วมันกลายเป็นว่าพอร์ตเนี้ยมันเป็นพอร์ตสำหรับการเกษียณไวคือถ้าสมมติว่าเรา success คือ win rate อ่ะมัน หมายหมายถึงว่าโอกาสการ success อ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีความรู้ความเข้าใจในหุ้นหรือเปล่าถ้าเรารู้แล้วก็เข้าใจมากแล้วก็มีโอกาสจะชนะแล้วก็เกษียณได้เร็วจริงๆเออแต่ว่าผมก็ยังคิดอยู่แหละว่าทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยงวันหนึ่งเราอาจจะขาดทุนไอพอร์ตเนี้ยมันอาจจะขาดทุนแล้วมันทำให้เราสะดุดระหว่างทางได้มันอาจจะไม่ได้เร็วอย่างที่คิดแต่อย่างน้อยอ่ะเรายังมีพอร์ตสำหรับการเกษียณมั่นคงอยู่เออดังนั้นแล้วอ่ะผมจะโฟกัสพอร์ตเกษียณเร็ว
อืม
เออแต่ในขณะเดียวกันก็มี backup ด้วยพอร์ตการเกษียณมั่นคงแล้วก็พอร์ตอื่นๆสำหรับการทำเป้าหมายอื่นๆก็คือจะแยกไว้ชัดเจนเลยอืม
สิบปีที่แล้วคิดไหมว่าจะเกษียณตั้งแต่อายุสามสิบเนี่ย
ไม่ไม่ได้ไม่คือสำหรับผมอะผมยังรู้สึกว่าทุกวันนี้เราไม่พร้อมเกษียณ อ่ะผมอะโอเคว่าเราเรามีอิสระในการใช้เงินระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็ไม่ได้พร้อมที่จะแบบเกษียณออกมาเลยเพราะผมยังรู้สึกว่าชีวิตยังมีความเสี่ยงแล้วก็เรายังสนุกอยู่กับสิ่งที่เราทำด้วย
อืม อืม
เออ
ก็เอาง่ายๆว่ามี financial freedom แต่ยังอยากทำงานอยู่
แล้วก็คำว่านิยามการเกษียณเออมันไม่เหมือนกัน
อืม อืมอืม
คือผมอะรู้สึกว่าผมไม่ได้รู้สึกว่าการเกษียณคือการอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆการเกษียณของผมคือการที่เราได้เราก็ยังได้ทำงานอยู่นะแต่ว่ามันเป็นงานที่เรารู้สึกเหมือนไม่ได้ทำงานก็อย่างที่พี่บอกว่าแบบเออบางทีอะเรารับงาน PODCAST เราก็รู้สึกว่า เออเรามีความสุขกับการเล่าเรื่องสมมุติวันหนึ่งผมอาจจะอยากไปทำโปรเจกต์เป็นยูทูบเบอร์เล่าเรื่องอีกทีหนึ่งก็ได้อันนั้นก็ยังถือว่าเป็นการทำงานผมไม่รู้สึกว่ามันมันมันเป็นผมไม่ได้รู้สึกว่าในรูปแบบอ่ะมันคือการทำงานแต่ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการทำงานไงเออก็เลยรู้สึกว่าเออต่อให้เราเกษียณเราก็ยังสามารถทำงานได้นะ
อืม
เออดังนั้นแล้วคำนิยามสำหรับผมอ่ะการเกษียณอ่ะมันมันไม่ได้แปลว่าเราต้องไม่ทำงานแล้วนอนนิ่งๆอยู่กับบ้านเลย
อืม อืม
อืม
ก็อาจจะแชร์ด้วย
อืม
ว่าจริงๆแล้วก็ จริงๆแล้วเราอาจจะต่างจากปั้นพอสมควรเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วอะ
อืมอืม ครับ
เรามีพอร์ตที่เป็นธุรกิจ
อืม
พอสมควรเลยทั้ง เอ่อเพจ ลงทุนศาสตร์ก็นับเป็นธุรกิจก้อนหนึ่งนะโรงงานที่บ้านแล้วก็มีสำนักพิมพ์อะไรพวกนี้มันก็เป็นเหมือนเครื่องจักรผลิตเงินสดเนาะ
อ่า ครับ อ่า อืมอืมอืม
ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ กระจายความเสี่ยงทำพอร์ตเกษียณมั่นคง
อ่า
พอร์ตเงินทั้งหมดของเราก็เลยอยู่ในหุ้นหมดเลยนะครับอีกอย่างนึงเราก็
ครับ
ด้วยความที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ identical ระหว่างชีวิตจริงกับชีวิตเกษียณอะ
อืม
เราเลยไม่รู้สึกว่าสมมตินะวันนี้เราลงทุนหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเกิดสมมติสิบปีข้างหน้ามัน fail มันเหลือศูนย์เลย
อ่า
เราก็ยังเชื่อว่าเราก็ยังทำงานเหมือนเดิม
อืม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 
เพราะมันก็คืองานแบบเดิมที่ทำอยู่ทุกวันนี้ดังนั้นน่ะ
อืมอืมอืม
เราไม่มีความอยากจะกระโจนหนีไปไหนจากชีวิตปัจจุบันน่ะมันก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราอีกอย่างเราอาจจะเป็นคนเชื่อมั่นในตลาดหุ้นด้วยเราก็ลงทุนในหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตลอดเนาะแต่ความ
อืมอืม
aggressive ในการลงทุนในต่างเพราะว่าอย่างสมัยก่อนช่วงที่เริ่มต้นลงทุนใหม่ๆเนี่ยลงทุนแบบ ไม่อยากจะใช้คำว่าสั้นหรือยาวเติบโตหรือ value เนอะใช้คำว่าใกล้ชิด
อืมอืม
ใกล้ชิดมากเนอะต้องดูหุ้นตลอดเอ่อ active มากๆต้องดูหุ้นต้องตามงบต้องวิเคราะห์
active active
financial projection ตลอดเวลาเนอะแต่พอใช้ชีวิตถึงจุดหนึ่งเราก็เลือกหุ้นที่มันช้าลงอ่ะ หมายถึงว่า ไม่ต้องดูละเอียดขนาดนั้นก็ได้แต่ไม่แต่ไม่ได้บอกว่าไม่ growth นะ
ไม่ต้องเข้มข้นขนาดนั้น
เออแต่หมายถึงว่าไม่ต้องตามโอ้โหงบทุกไตรมาสห้ามพลาดมันมีพื้นที่ในการเติบโตมีรันเวย์ที่ยาวพอที่จะทำให้พลาดได้บ้าง
อืมอืม
ล้มได้บ้างแต่ก็ยังลงทุนได้อยู่
อืมอืม ครับไม่ได้ซีเรียสมากเกินไป
นะครับ ใช่แต่ก็ ยังลงทุนในหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ
อ่า
ยังปั้นอาจจะปั้นมาสายวางวางแผนการเงินเนอะปั้นก็จะมีความ
อ่าอ่าอ่า ระบบ
ชอบการเป็นกองทุนรวมระดับหนึ่งเนอะแต่ผมเป็นสายนักลงทุนก็จะมีความชอบให้เห็นน่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
เราเห็นอยากเห็นสินทรัพย์ที่เราถือจริงๆเนอะบางทีกองทุนรวมมันเห็นไม่หมดมันมีความแบบเอ๊ะ
อ่า อ่าอ่านึกออก เห็นแค่บางตัวที่เขาอยากจะโชว์ให้เราดู
เออบางทีวันนี้ เอ็น เอ วี ขึ้นบางทีวันนี้ เอ็น เอ วี ลงมันคืออะไรอ่ะอยากรู้อ่ะใช่ไหม
อ่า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 
เราต้องไปรอปิดสมุดปิดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราอยากรู้เดี๋ยวนี้เลยมันเป็นเหมือน
อืม
รสนิยม
อืมอืม
เออส่วนตัวมากกว่า
ผมก็แอบมีคิดนะว่าเฮ้ยหรือว่าเราอะเอาไอ้กองที่แบบเราลงทุนเพื่อความมั่นคงอะเอามาโปะอันนี้อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเร่งกันเติบโตแต่ว่าผมก็ยังรู้สึกว่าด้วยตัวตนของตัวเองอะไม่ใช่คนที่รับความ
อืม
ไม่ใช่คนที่รับความผันผวนได้ขนาดนั้นก็อาจจะมี backup ไว้นิดนึงอย่างน้อยๆอะเราชัวร์ว่าถ้าเรา
อืม
repeat ตามเนี้ยไปได้เรื่อยๆอะ วันหนึ่งเงินไอ้ก้อนที่เป็นเกษียณเร็วมันเป็นศูนย์อะแต่อย่างน้อยเรามีไอ้พอร์ตเกษียณมั่นคงอยู่แค่นี้ก็โอเคแล้ว
เนาะ
อืม
ซึ่งวันนี้ เราก็จะเล่าว่าอย่างนี้เนาะว่าปั้นทำงานกับเรามานานแล้วพอจริงๆหนังสือที่ปั้นออกชื่อว่า
จักรวาลการเกษียณครับ
จักรวาลการเกษียณเนาะจริงๆปั้นเขียนหนังสือเล่มนี้มาพร้อมกับ
อ่า
Money Lecture
ใช่ไหม
พร้อมกันเลยนะครับแต่ปั้นเนี่ยเอ่อด้วยความที่รอสำนักพิมพ์เลือกสำนักพิมพ์แล้วก็กว่าจะผ่านพิจารณากว่าจะ
เออ อ่า ใช่
edit แก้ไขเนี่ย
อืม
ก็เพิ่งได้มาออกในงานหนังสือรอบนี้นะครับ
อืมอืมอืม
ก็เป็นความเขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆกันเป็นหนังสือที่เขียนมาพูดถึงการวางแผนการเงินแต่ปั้นอาจจะโฟกัสไปที่การเกษียณ
ฮะ ใช่
ส่วน Money Lecture ก็จะพูดถึงภาพรวม
อืมอืมอืม
จริงๆเนี่ยพอรู้ว่าปั้นได้ออกหนังสือแล้วก็โอ้โหเราอะตบตีกับปั้นมานานนะครับแล้วก็ต้องเมานะว่าเนี่ยไปเรียนดูดวงมาแล้วปั้นเป็นลูกดวงคนเดียวในชีวิตที่ฉันดูดวงให้นะเออหลังจากนั้นไม่เคยดูให้ใครเลย
อ่า อะไรอจริงเหรอที่ผมจ่าย ที่ผมจ่ายค่าเรียนไปแปดแสน
เออทุเรศละ
ไอ้ยค่าค่าดูไปแปดแสน
ยี่สิบบาทนะฮะก็เป็นคนเดียวที่ดูให้แล้วก็ไม่ได้ดูให้ใครอีกเลยนะก็โอ้โหพอน้องได้ออกหนังสือก็ชวนมาว่าเออมาออกหน่อยเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนที่ฟัง
<laughs> เออ อืมอืม อืม
PODCAST เนี่ยก็มีความคุ้นเคยก็เป็นเป็นเป็นช่วงที่คนขอให้กลับมาจัดเยอะที่สุดก็คือคุยหุ้นกับนายปั้นเงินวันนี้ก็
อืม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 
ไหนๆน้องเราก็ได้ออกหนังสือแล้วอ่ะเพราะว่าจริงๆนะถ้าถ้าคุยกันรู้จักกันก็จะรู้ว่าปั้นเนี่ยอยากเขียนหนังสืออยากออกหนังสือมานานแล้วคนทำเพจคนเขียนหนังสือคนเล่าเรื่องมันอยากมีหนังสืออยู่แล้วแหละนะครับ
อ่า อืมอืม ใช่
เอาว่านะเล่าให้ฟังหน่อยว่าหนังสือที่ออกมาในงานหนังสือเนี่ยมันเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรคอนเซปต์ยังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นหนังสือเกี่ยวกับการเกษียณแต่ว่าตอนแรกอะที่ผมเขียนอะบรรณาธิการเล่มเนี้ยคือพี่หนอมแท็กบักหนอม
อืม อ่า
อ่าเขาก็มาช่วยดูตอนแรกผมเขียนเป็น concept การเล่าวิธีการวางแผนเกษียณเลยตรงๆเลยปุ๊บ พี่หนอมบอกว่าขอแก้ใหม่ ขอแก้ใหม่หมดเลย ขอทำให้มันเป็นเรื่องเล่า เออ เรื่องเล่าในที่นี้ก็คือว่าบอกเลยว่ามันมี มันควรจะต้องมีตัวละคร เพราะว่าเรื่องการเกษียณนะหลายคนอาจจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เริ่มเลยด้วยนะ คนที่ยังไม่เริ่มหรือว่าคนที่เริ่มไปแล้วแต่ยังจับทิศจับทางไม่ถูกว่าเอ้ยมันควรจะต้องทำยังไง อันเนี้ยผมเล่าเป็นเรื่องเป็นราว เพราะว่าเราอยากจะสร้างตัวละครตัวหนึ่งขึ้นมา เพื่อที่จะแบบเป็นตัวแทนของผู้อ่านที่รู้สึกว่า แล้วเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องเริ่มยังไง เพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจำเป็น แล้วก็จะมีอีกตัวละครอีกสองตัวที่เป็นคุณคุณป้ากับคุณลุง ที่มีการวางแผนเกษียณที่ success แล้ว ก็จะมาเล่าให้ฟังว่า step by step ในการวางแผนเกษียณต้องยังไง ต้องรู้เรื่องอะไรบ้างสำหรับการเงินเบื้องต้นสำหรับการเงินส่วนบุคคลที่มันจะไปกระทบต่อแผนการเกษียณ การวางแผนชีวิตอ่า bucket list ว่าเอ้ยในชีวิตเราอะเรื่องการเกษียณไม่ใช่เป้าหมายใหญ่ แต่ว่ามันมีเป้าหมายอื่นๆในชีวิตด้วย ถ้าเราอยากจะวางแผนการเกษียณให้มีความสุขอะเราต้องวางแผนชีวิตด้านอื่นให้มีความสุขด้วย เพราะลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเราอะวางแผนเกษียณแล้วโฟกัสกับมันอย่างเดียว แต่ในระหว่างทางเราไม่ happy อะสุดท้ายพอเราเกษียณออกมา แล้วเรามามองย้อนกลับหลังว่าเส้นทางที่เราเดินผ่านมาเราไม่ได้สนใจอะไรมันเลยอะแบบเนี้ยชีวิตมันจะมีความสุขได้หรอ คือ มันมันอาจจะมันอาจจะไม่เหมือนกับหนังสือการวางแผนเกษียณแบบตามหลักการ แต่ว่าอันเนี้ยผมพยายามเพิ่มมิติโฟกัสที่ว่า ในความเป็นจริงอ่ะคนเราเวลาวางแผนเกษียณจริงๆอ่ะครับมันควรจะต้องสนใจมิติอื่นๆของชีวิตด้วยครอบครัวการความสัมพันธ์อะไรอย่างงี้ก็จะมีเรื่องพวกนี้ใส่เข้ามา แล้วก็จะมาดูว่าเฮ้ยมันมีการมันมีขั้นตอนในการวางแผนยังไง มันมีเครื่องมืออะไรในการใช้บ้างมันมีวิธีการวางแผนยังไงบ้างนะฮะก็จะมีการคำนวณมีอะไรอย่างงี้ให้ดูเลย นะครับก็เป็นการเล่าเรื่องที่เป็นจริงๆมันเป็นสารคดีที่พยายามเล่าผ่านรูปแบบของนวนิยายนะฮะ
ซึ่งอ่านแล้วเพราะว่าเป็นคนเขียนคำนิยมให้ปั้นเนอะก็
อืม ครับผม
จริงๆผมชอบอ่านหนังสือเล่มแรกของนักเขียน
อืมอืมอืม
เพราะเชื่อว่า มันอัดแน่นมาด้วยความ
ไม่สมบูรณ์แบบ
ไม่ได้ ความอยากเขียน
อ่าความอยากเขียน
หลายหลายคนเล่มแรกก็สมบูรณ์แบบแต่สำหรับเรานะเรารู้สึกว่ามันอัดแน่นมาด้วยไอเดียความคิดสิ่งที่อยากเล่ามาเป็นเวลายาวนานอะ
อ่า อืมอืม
เล่มเล่มจากศูนย์ไปหนึ่งอาจจะใช้เวลาเก็บมาสิบหกปีสิบแปดปียี่สิบปีแต่หนึ่งไปสองอาจจะแค่ปีเดียว
อ่าใช่
ดังนั้นมันมีความอยากเล่าอัดแน่นพลังของเรื่องเล่าอะไรบางอย่างซึ่ง
อืมอืม
จริงๆผมผมเชื่อว่าเรื่องการเกษียณเป็นเรื่องที่มีคนพูดมาแล้วไม่ได้เป็นเรื่องที่โอ้โห
อืม
อ่านแล้วจะว้าวจะใหม่แบบ โอ้เปิดโลกขนาดนั้นแต่ผมเชื่อว่ามันสามารถให้
ครับ
ความ บันเทิงได้ในขณะที่ก็สามารถได้ความรู้ไปในขณะเดียวกัน
อืม ครับ
ผมอ่านวันเดียวจบเพราะมันย่อยง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็
อืม
practical นำไปใช้ได้จริงเนาะซึ่งผมเชื่อว่า คุ้มค่า
ครับ
กับเงินและกับราคาที่เสียไปนะครับก็พูดได้เต็มปากเพราะว่าอ่านแล้วนะครับก็จริงๆปั้นเงินก็ไม่ใช่คนใหม่ในในฐานะการเล่าเรื่องก็อยากจะชวนทุกคนว่างานหนังสือนี้วางแผงแล้วนะครับจักรวาลการเกษียณสำนักพิมพ์
อืม อืม ครับ ฮะ ซี เอ็ด Book
ซี เอ็ด นะครับก็เอาชัวร์สุดก็ไปที่
ครับผม
ซี เอ็ด ก็น่าจะมีแน่นอนนะครับ
ใช่ วันที่ยี่สิบสาม ตุลาคมผมไปแจกลายเซ็นด้วยนะ
อ่ายี่สิบสามตุลาคมปั้นเงินไป
บ่ายโมงถึงบ่ายสอง
บ่ายโมงถึงบ่ายสองที่
ใช่
ห้องน้ำหญิง
<laughs> ไม่ใช่ผมไปนั่งทำอะไรตรงนั้น <laughs> อย่าสิ
นะครับไปพร้อมกล้อง อ่ะนะครับใครสนใจก็ยี่สิบสามไปที่บูธ ซี เอ็ด ไปเจอปั้นได้ขอลายเซ็นนะครับหรือว่าไปแวะไปอุดหนุนหนังสืออย่างเดียวก็ดีนะครับใครซื้อแล้วนะครับก็มาเม้นใน
ครับอ่า อืม อืม
YouTube ให้กำลังใจปั้นได้ชอบไม่ชอบยังไงนะครับใครไม่ซื้อก็มาโกหกว่าซื้อก็ได้เป็นกำลังใจ
ครับ <laughs>
คนเราบางทีไม่จำเป็นต้องพูดความจริงก็เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ
ฮะ เออ เดี๋ยวหลังจากงานหนังสือเอามาแบ่งลงทุนศาสตร์ฝากแจกได้ไหมครับ
ได้สินะเดี๋ยวแจกเผาใช่ไหม
เอ๊ะ ไม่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 
ก็เป็น
จะเผาทำไมล่ะ
อ่ะก็แจกให้แบบบรรพบุรุษอ่านอะไรเงี้ย
อ๋อ เผื่อบรรพบุรุษจะได้รู้ไงว่าการวางแผนเกษียณเป็นยังไง
นะ เออวางแผนการเงินไม่ง่ายนะเนี่ยกว่าจะตายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะจ๊ะกว่าฉันจะไปหาเธอมันมีอะไรหลายอย่างรอฉันอยู่
เออ <laughs> ฮะ
นะครับวันนี้ก็เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะหายคิดถึงแล้วกัน
อืม ครับ
เดี๋ยวปีหน้าต้นปีเปิดมาวันที่หนึ่งเลยแล้วเราจะได้เห็นโปรเจกต์ใหม่ระหว่างผมกับนายปั้นเงินที่นี่ที่เดิมนะครับ
อ่า ครับ อืม ครับ
ขอหลังจากนี้เราน่าจะมาทำเป็นภาพมากขึ้นนะครับก็อาจจะต้องเจอกันที่
อ่า
YouTube เป็นหลักนะครับ
เห็น เห็นหน้ากันมากขึ้น
อ่าช่องเพราะว่าทำทำหน้ามาใหม่
ฮะ <laughs> โอเค
แพงต้องใช้ให้คุ้ม
หรือ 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 อันนี้ลืมขาย
อ่า
อ่า ถ้าอยากฟังเสียงนะครับ อย่างที่บอกไปตอนนี้เราใช้ห้องอัดของ Salmon Podcast อยู่
<laughs> พอดแคสต์ นะครับ
ก็
เดี๋ยวจะมีรายการใหม่
เดี๋ยวจะมีรายการนะครับ ระหว่างปั้นเงินกับลงทุนศาสตร์ ผ่านทาง Salmon Podcast เกี่ยวกับการลงทุน
ซึ่งจะมีสาระ
ซึ่งอันนี้มีสาระมาก
ซึ่งถ้าช่องลงทุนศาสตร์ไม่มีสาระ
ๆ <laughs> อะไรวะ <laughs> ครับผม
ชื่อชื่อเป็นคนจะมีสาระกว่าแต่ไม่มีแซลมอนที่บอกว่าอร่อยย่อยง่ายมีสาระกว่าเยอะนะครับ
อ่า อ่าอ่ามีสาระมากๆ ครับผม ก็ติดตามกันได้ เพราะมันเป็นเกี่ยวกับการลงทุน ทั้งการลงทุนที่ในรูปแบบที่สนุกขึ้น แล้วก็ยังได้ความรู้เหมือนเดิม
อืม ครับ
นะครับ ก็ไปติดตามผ่านทาง Salmon Podcast ได้ อันนี้ดึงลงทุนศาสตร์มาอยู่ Salmon Podcast ให้เออ
จนได้นะครับก็คิดว่าพอหายคิดถึงนะครับก็หลายคนฟังไปไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรก็ก็คืออย่าอย่าคาดหวังประโยชน์จากเราเยอะเพราะว่ามันจะห้าร้อย
ครับผม
episode แล้วนะครับตอนนี้ทิ้งท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวปีใหม่ตั้งใจว่าจะทำอะไรดีๆมาแบ่งปันกันใหม่
ครับผม อ่า ครับ
อ่ะเริ่มต้นอยากทำอะไรสนุกๆแล้วนะครับวันนี้ก็
ครับผม
ขอบคุณปั้นเงินบ้างนะครับที่ไม่ใช่อยากใช้คำว่าแวะมาเพราะเราต้องมาเจอกันที่ Salmon Podcast
ครับผม พอเรามา อ่า
นะครับแต่ก็ดีใจที่ดีใจมากที่เห็นน้องได้
ดีใจที่ได้ยินเสียงกันอีก
ได้มีผลงานของตัวเองนะครับก็ฝากน้องด้วยนะครับจักรวาลการเกษียณ
ครับ ใช่แล้วก็ขอบคุณช่องทางของลงทุนศาสตร์มากๆนะครับที่ปลุกปั้นปั้นเงินขึ้นมานะครับจากเดิมที่เราอาจจะโนเนมเป็นบล็อกเกอร์โง่ๆอยู่
นะครับ นะฮะ
เงียบๆนะฮะก็มีลงทุนศาสตร์ PODCAST เนี่ยที่ช่วยจุดประกายบางอย่างให้เราเราขึ้นมา
ใช่ครับโดนด่านะครับแล้วก็เรียกคะแนนความสงสารนะครับโดยที่คนฟังไม่รู้เลยว่ามันชงมาให้ด่าตลอดนะครับเราก็กลายเป็นโอ้โหเราเป็นตัวร้ายเลยนะ
อ่า <laughs> เอ้ย มันเป็นกลยุทธ์ในการที่แบบทำไงก็ได้ให้เราเรียกคะแนนเป็นตัวโดนไงเป็นตัวโดน
กลยุทธ์นะครับ เป็นตัวโดน
เออครับผม
ก็นับถอยหลังครับ
ครับ
เราจะปิดสิ้นสุดลงทุนศาสตร์ PODCAST ที่ episode ที่ห้าร้อยแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์รูปแบบวิดีโอแทนนะครับก็ฝากติดตามลงทุนศาสตร์
ครับ
YouTube ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราน่าจะลงคอนเทนต์ทางนั้นเป็นหลักสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับฟังกันมาตลอดแล้วก็ขอบคุณปั้นเงินมากขอบคุณ
ครับผม
Salmon PODCAST นะครับขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ขอบคุณบรรพบุรุษที่จะรออ่านจักรวาลการเกษียณจากสัมปรายภพ
<laughs> ไม่เผานะ
นะครับ
อืม
ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง podcast player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ใน ลงทุนศาสตร์ PODCAST